สวัสดีครับ ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงสี่สิบสองนะครับ เราจะไปวิ่งแกร็บกันใช่ไหมครับ
ก็ออกประมาณแปดโมง
เจ็ดโมงสี่สิบสองก็ประมาณแปดโมงนะครับ เป้าหมายของเราวันนี้คือเราจะได้เงิน พันห้าร้อย ภายในวันนี้ ตั้งแต่แปดโมงถึงสามทุ่มเป็นไปได้ไหมครับ เป็นไปได้อยู่แล้ว ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันออเดอร์แรก สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ที่ไหนนะ ที่ไหนพ่อ แถวแถวเทเวศนะครับ ตอนนี้เวลาแปดโมงตรงงานยังไม่เด้งมา รอครับ เป้าหมายเราวันนี้ต้องถึงพันห้าให้ได้ แรกแล้วนะครับ งานแรกกับงานที่สองมาติดกันเลย เดี๋ยวเราได้ของ เดี๋ยวเราได้ของแล้วเราจะถ่ายอีกรอบนะครับ ไปดูกันเลย ได้แล้วครับ ออเดอร์แรก อยู่บ้านนี้เลย ไปส่งก่อนนะครับ เจอกัน
ศูนย์เก้าศูนย์
ออเดอร์แรกไปเรียบร้อยแล้ว เวลา แปดโมงห้าสิบสี่ ตอนนี้กำลังไปออเดอร์ที่สองที่บางพลัดนะครับ ไปดูกัน ออเดอร์ที่สองผ่านไปเรียบร้อย ตอนนี้เวลาเก้าโมงสิบเจ็ดนาที เดี๋ยวรอออเดอร์ที่สามเด้งมา เดี๋ยวใช้เวลาไปทั้งหมดกี่นาทีตั้งแต่แปดโมง เราใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงกว่าๆได้ร้อยบาท ไม่ถึงร้อยหรอกถึงปะเดี๋ยวสรุปให้ฟังตอนท้ายคลิปนะครับ ได้สองออเดอร์ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆก็ได้อยู่ โอเค ไปเลย มาแล้วออเดอร์ที่สามมาแล้ว ร้านข้าวมันไก่นะครับ <coughs> ข้าวมันไก่ ออเดอร์ที่สามตอนนี้เวลาเก้าโมงครึ่ง
นี่กินข้าวยังไม่ได้กิน
เดี๋ยวรออย่างเดี๋ยวเราไปส่งกันนะครับ สวัสดีครับ ออเดอร์ที่สี่นะครับ นี่ รออาหารออเดอร์ที่สี่เดี๋ยวถึงบ้านลูกค้าเดี๋ยวโทรอีกรอบนะครับ ออเดอร์ที่สี่เรียบร้อย ไป ไปส่งกัน งานที่ งานที่เท่าไหร่วะ งานที่ห้าปะงานที่ห้าพ่อในงานที่ห้าปะงานที่ห้านะครับ เราก็มาร้านที่ข้าวมันไก่กัน งานที่สี่ผ่านไปเรียบร้อยไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าเราหลงซอย มันหลงงานที่สี่อันนี้งานที่ห้าเนี่ย เดี๋ยวเราได้ของแล้วไปส่งที่บ้านลูกค้ากันออเดอร์ที่ห้าเรากำลังไปส่งนะครับ แล้วก็มีส่งเอกสารเพิ่มเข้ามาจากแกร็บแต่เราไปรอรับเอกสารก่อน แล้วก็ไปให้ออเดอร์ที่ห้า นะครับ รูปร่างหน้าตาเอกสารก็จะเป็นอย่างนี้
ไว้ใต้เบาะเลย
เดี๋ยวไปส่งเอกไปไอ้นี่ก่อน ส่งออเดอร์ที่ห้า แล้วค่อยไปส่งเอกสาร อันนี้เราอยู่กันในห้างนะครับ ร้านไก่ ออเดอร์ที่หก นะครับ เดี๋ยวเราไปส่งออเดอร์ที่หกก่อน เดี๋ยวรอได้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย ครับ เมื่อกี้ไปรอออเดอร์ที่หกใช่ไหม เสร็จแล้วออเดอร์ที่เจ็ดจากแกร็บก็เด้งมาพอดี เราไปส่งสองออเดอร์พร้อมกันนะครับ ได้ของมาเรียบร้อยแล้ว บาย สวัสดีครับ เราได้ประมาณแปดงาน ตอนนี้ประมาณแปดงาน เพราะเป็นงานพ่วงด้วย แล้วก็ได้เพิ่มอีกห้าบาท ตั้งแต่กี่โมงนะ แปดโมงยันเที่ยงเที่ยงครึ่ง เราได้แปดงาน เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนก่อน ไปกินข้าว ไป ตั้งหลักก่อน สวัสดีครับ เมื่อกี้เราไปส่งงานที่เก้ามานะครับ ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเมื่อกี้ยุ่งๆนิดหน่อย เดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อน เมื่อกี้กำลังกลับบ้านเลยมีงานเด้งมา เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน